Angel with a shotgun, fight until the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're
เอาละครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา เอ่อสามทุ่มกว่าครับ ก็ไปอาบน้ำมาครับ พอดีไม่มีอะไรทำครับ แล้วก็ไม่มีอะไรจะ cast ด้วยครับ มีมีมีอะไรจะ cast เยอะแยะแต่ว่าขี้เกียจนะครับ ก็เลย <laughs> ย้อนกลับมาเล่นเกมเก่าๆดีกว่าครับ เกมเก่าๆนะ คุณผู้ชมอาจจะคิดถึงครับ แต่ผมไม่คิดถึงเท่าไหร่ครับ <laughs> นี่ขนาดไม่คิดถึงเนี่ยมันกดมาเล่นเลยนะ ก็อย่างที่รู้ๆกันครับ เกมนี้ก็เป็นเกมที่มันจะมีลุงโผล่ขึ้นมาตรงนี้นะครับ คุณผู้ชมสังเกตดูดีๆครับไม่ลุงก็อีป้าครับ อ่ะ ทำไมข่าวนี้มันเป็นลุงวะ <laughs> กูมิวซาวกันกูหมั่นไส้มานานแล้วนะโอ้จะได้มีเวลาอธิบายอะไรหลายๆอย่างครับ ตอนนี้ก็ผมก็กินเอ่อผักแห้งครับ ผักสลัดครับสลัดจนแห้งเลยทุย <laughs> มันยังจะมามุกควายคลายเครียดอีกโอ้ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเปิดเสียงในข้างในห้องดีกว่านะ อ่าเลือกห้องครับเลือกห้อง user level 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 อะไรอ่ะอืม sort by new rate ใหม่สุด old rate เก่าสุดสุด play เขาจำนวนการเล่น เอาเรตติ้งดีกว่าครับเรตติ้งเยอะก็ยิ่งน่าจะมันนะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ย impossible ด้วยนะครับ กด play ให้ไวเลยนะ <laughs> ด่านหัดเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพึ่ง อืมเปิดเสียง เปิดเสียงด่วน นะครับ ไอ้กูทำเหี้ยอะไรเนี่ย Baby Bieber อย่าบอกนะให้กด Z โอ้ โอ้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยกูดโอ้โหโอ้โอ้ยเดี๋ยว ไอ้พวกนี้เป็นตัวดันนี่ว่ะกูเข้าใจแล้ว เดี๋ยวลอยลอยละลอง โอ้ยเดี๋ยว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  นี่กูยังจะรอดอีกโอ้โหอ่ะ อ่ะดูมัน อ่ะ กู กูลงมาเป็นซากขนาดนี้มันยังให้กูชนะอีกอ่ะตก แขน แขนขาอยู่ครบนี่กูให้แม่งหนึ่งดาวพอละแม่งระยำแมวแม่ง <laughs> ดู Happy บอลโทรโอ้บอลโทรเลยผมไม่อยากจะเล่นเลยเท่าไหร่นะ เอส เค ซี เอส เค เอส เนอะ เอส เค ซี โอ้โหเป็นชื่อรายการเลยนะ โอเคครับอลองเข้าไปเล่นนี้เรตติ้งมันดีด่านเป็นยังไง มึงขยันคิดจังเลยนะ โอ้มีกระดกด้วยอืมอ่ะสรุปไหมให้กูดู กูขี้เกียจไปดูมึงแอบบาโอบียูนิคอน เป็น เป็นได้ไงว่ายูนิคอน Now it just look what เหี้ย ไอ้ โอ้ แม่งท่าเลยแม่งใช่เลย คุณผู้ชมดูเลยครับ ไอ้เหี้ยกูล้อเป็นแม่มดแล้วเดี๋ยวกัน แล้วมาอยู่ท่าเหี้ยเลยนี่ขอลองเล่นใหม่เลย โอ้โหมึงคิดคำนวณมาโคตรดี โอ้ เปิดซิง โอ้ กูยอมรับมึงนะมึงขยันคิดมากเลย นะแก๊สเบรกเกอร์ กระจกแตกครับ ไหนลองดู แล้วทำไมหัวลูกไม่อยู่กันวะ เพื่อลูก เจ บี จัสตินบีเบอร์พุซี่พุซี่ที่แปะ ดูพี่ easy ยังง่ายอยู่นี่ยังง่ายอยู่เนี่ยลูก ลูกกูนี่ตายคาที่เลยครับ ตายคาฮีนะนี่พัสซี่แปลว่าฮีครับ <laughs> ตายคาฮีแล้วลูกก็ตายคาฮีนะครับแต่ว่า เหมือนกับแขนขานี่มันยัง เย่เออเดี๋ยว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  ไอ้ที่กดผิดเอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ไปกด Z นะครับ Z เลย จักรยานยี่ห้ออะไรวะเนี่ย เอาลูกตีนลูกแล้วไปอยู่นี่เลย อ่ะไปแล้ว ไม่ต้อง ทำไมจักรยานมันยังหมุนอยู่ได้วะ โอ้ ตายแล้ว ร้อยวิธีสู่การตายหนึ่งครั้ง เกิดอะไรขึ้นเนี่ย White for screen รออะไรของมัน White for screen อืม Merry Christmas กูผ่านไม่ได้กูตายแน่ๆ โอ้ยมาเยี่ยมชมเลยครับเนี่ย อ๋อโดนรถเหยียบนะ อืมมีวิธี อ่ะ นี่ด่านห่าอะไรเนี่ยโอ้ มาวุ่นวายมีเรื่องเลยร้อยวิธีเลย Thanks for good rate on demo นี่ด่านเป็น demo เลยครับด่านเป็น demo นะ PewDiePie อะไร PewDiePie PewDiePie Friday กำลังจะพูดว่า Friday with PewDiePie นะ คุณผู้ชมเคยดูป่ะ PewDiePie นะถ้ายังไม่เคยดูนี่ไป search ดูกันได้ครับ นะแต่ผมก็ไม่อยาก search ดูหรอกเพราะเขาดังครับ <laughs> เป็น user ที่เออ cast เกมดังที่สุดในโลกแบบโหอะไรจะอลังการขนาดนั้น <laughs> โทบัสก็สแตร์อะไร หนังคาโอ้โหมึงมาเป็นสายลุงเลย โอ้โหพ่อลูกนี่ก็ฮิตจังเลย โอ้ลูกกูไปแล้ว ไส้ไหลกูเหยียบแม่งเลย ลงไปถึงไหนวะเนี่ย อ่ะ ไปแล้วอ่ะหัวกูอยู่ไหน <laughs> หัวใจ ไปเร็วไปไหนวะครับ คือมึงมีจุดสิ้นสุดไหมเนี่ย <laughs> คือด่านมันมีจุดสิ้นสุดไหมวะครับอืมยังต้องขยันเล่นมากเลยนะกูแซงขากูละ อืม อืมอ่ะ กู <laughs> ขี้เกียจรอแล้วช่วงนี้พูดหยาบคายกันมากเกินเนี่ยผู้ชมท่านใดก็ ถ้าเอ่อรับไม่ได้ก็แนะนำแนะนำมาด้วยนะครับให้ผมพูดแบบไหนครับแบบ แต่ผมว่าคิดว่าหยาบหยาบบ้างบางเวลาก็ก็ดีเหมือนกันนะครับมันดูมันเหมือนปลดปล่อยดีนะไม่ต้องแอปแบบโอ้โหเรียบร้อยเลยทุกอย่างนะครับแต่ว่าเรตเรตติ้งมึงมีแค่นี้อ่ะโห this week anytime นะ เรตติ้งดี anytime loading level <laughs> มันมันนานจังเลย loading เลยนะครับ มึงกินพุดดิ้งเหรอ เดี๋ยว <laughs> นี่อินเทอร์เน็ตมึงไปกินพุดดิ้งอยู่เปล่าเนี่ยมึง loading นานจังเลย เดี๋ยวกัน ลองลองต้องลองเข้าใหม่ด้วยโอ้โห โอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็อยู่กับด่านมาริโอมาริโอตึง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 กูลงท่อก่อนอ่าส่งลูกไปลงท่ออ่า ยังยัง อ่าท่อไม่มีอะไรเกิดขึ้น เดี๋ยวก่อนอื่นครับก่อนอื่นใดครับตอนนี้ผมเจ็บคออยู่นะ อาจจะ <laughs> อะไรของมันวะกูยังไม่ได้ทำอะไรเลย แขนไม่ขาดเฉยเลยโอเคครับตอนนี้รู้สึกเจ็บคอครับก็เลยอ่าไปซื้อยายาอมสมุนไพรครับตามังกรทองครับที่เซเว่นนะ ราคาสิบสามบาทในกูมาโฆษณาเนี่ยเนี่ยนะไม่ใช่ วี อาร์ โอ ครับตา วี อาร์ โอ ดอท คอม อะไรมันไม่ใช่ครับนะบรรเทาไอครับเสมหะลดชุ่มคอ แดกมาก กินอยู่มันยังพูดแดกแม่ <laughs> ติดคอใต้แบบ Happy Wheels ทำไงเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย โยชิอ่า Hey Mario Princess has been kidnapped you need at least five power star to open อะไรมันต้องมีห้าดาวอ่ะ มันเป็นควยเลยครับ ไปไปหาดาว ตึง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 โอ้โหมาเป็นกับดักเลย จะไปหายังไงเนี่ยงับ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  อืมความทรงตัวเป็นเลิศความความทรงตัวเป็นเลิศ ไปไปอ่ะ ยังยังเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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  โอ้โห มีกระดกยกด้วย งับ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 ไม่ได้แดกกูหรอกครับ อะไรเนี่ย Hey you เดินจรัด ahead โอ้มีอะไร มีอะไรอยู่ข้างหน้า นะว่าจะว่าแต่จะขึ้นไปยังไงอ่ะ ไอ้ลงไปนี่ตายนี่แม่ เอาใหม่ เอาใหม่ด่วนเลยตึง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  ตึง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  อืมกระโดดอ่าทางนี้ทางนี้ว่าไงครับ นี่กูยังไม่ทำอะไรเลยตายเลยอ่ะเลิกเลิก หาใหม่ครับ ดูสิ มี มีอะไรให้เราเล่นแม่ง user เบลอ่า ชักร้อนแล้วช่วงนี้ชักร้อนนะครับ แคสเกมทีไรไม่เคยเปิดพัดลมทุกทีเลย นี่มึง loading หาพี่มึงอะไรนักหนาวะนานนะเนี่ยนานนะเริ่มเครียดเลยครับคุณผู้ชมครับ นะอีป้านี่ก็โมโหใหญ่เลย <laughs> อีป้าเอ้ย โอเคครับคุณผู้ชมครับอ่า เดี๋ยวปัดปัดพัดลมกันอ่าเอาไปไกลครับนะเมื่อกี้นั่งเป่าพัดลมเพลินไปหน่อยครับบดีแคสเกมทีไรจะต้องไม่เปิดพัดลมทีเวลาพักอะไรอย่างนี้นะแอบตัดไปครับก็เลยต้องไปเป่าพัดลมให้มันชื่นใจครับชื่นใจ นะก็มันมีปัญหาเรื่องการหาห้องนะครับเอ้ยหาเออหาหาแมปนะครับก็เลยมันหลุดหลุดจังเลยนะไอ้เฮียนี่ก็หลุดจังเลย ถ้าเป็นไอ้เผือกนี่มันต้องอะไรนะนี่ก็หลุดจังเลยนะไอ้ไอ้ไอ้เฮ้โอ้โห โอ้ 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 อันนี้ก็เร็วจังเลย โอ้อยากจะด่าแม่งจริง โอ้จะเร็วไปไหนครับตั้งตั้งสติก่อนสตาร์ท โอ้โหเร็วแทบลูกจะหลุด นักปั่นน้องเหล็กกูไปไหนแล้วเนี่ย ยังจะมาตรงนี้ได้อีก คือมึงคิดคำนวณกันหลายรอบไปเนี่ยหลายรอบไปเนี่ย ดูหน้าลูกหน้าลูกให้แขนขาดไปแล้วโอ้โหบินไอ้เหี้ยบิน นี่กูไม่ชนะเลย อุตส่าห์จบแบบสวยๆนะครับ นี่ยังสวย ซากนี่โอ้โหเป็นผุยยินผงขนาดยังบอกว่าสวยอีกนะ ไอ้สเตย์สเตย์นี่มิ่งไอ้ดัน แฟนตาซีไม่แก่ครับอืม อืมขอเคี้ยวก่อนอืมอืมอย่าอมครับอย่าอมนะ ว้าวลองจำอืมลองทดสอบดิลองจำอืมนี่เลือกตัวละครเนี่ย ลองจำนะครับคุณผู้ชมคิดว่าต้องใช้ตัวไหน ผมคิดไอ้เหี้ยคาวบอยนี่มันเป็นตัวอะไร <laughs> ก็ตัวนี้ โอ้ หนึ่งถึงห้าโคตรห่วยหกถึงสิบก็ใช้ได้อยู่เอ้ยยังห่วยแตกอยู่นะ ยี่สิบห้าเท่ากับว้าววู้ฮู้ ไปไปโอ้โหมีมีพัดลมเป่ามีพัดลมเป่าโอ้โห <laughs> มันเป็นได้แค่สี่วะ กู restart ก่อนเอาจริงแล้วผมเอาจริงแล้วตอนนี้ อืมใช้พ่อลูก เรื่องการทรงตัวเนี่ยต้องใช้พ่อลูก โหเท่าไหร่วะเนี่ย สิบสาม แล้วใครมันได้ยี่สิบห้าวะครับลองลองใหม่ดิ ไอ้ไอ้นี่ไง ไอ้เย็นลุง ลุงนี่มันมีเทอร์โบ อ้าวโอ้โอ้แรงเกิน โอ้ แรงเกินไปเอาใหม่ดิ อืม ค่อยๆลงครับตรงนี้ โอ้โอ้แรง กูไม่เล่นแม่งเลย ไปชดชีวิต ไฮเอ็ดสลัมดังโหสลัมดังเลยครับ ไป อะไรเนี่ย Turn on sound ยูฮูอ่ะ อ่ะ <laughs> มันต้องกดจับดิว่ะ แหละ มี มีกองเชียร์อ่ะ โอ้โหมึงลงมาซะเท่เลยยืนจำ กำบาส ไปไป เฮ้ยเดี๋ยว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  โอ้โห เยี่ยม ชนะเป็นด่านแรกด่านแรกก็วะ ช่างหัวแม่ง เล่นต่อกำลังมัน Epic Rope Swing นี่ต้องสวิงกันเลยสวิงไง swinging นะ Welcome to swing อ่ะ กูไปแล้ว จับจับไงผมจับไม่เก่งไงครับเกมนี้นะ อ่ะเดี๋ยวก่อน Welcome to swing อ่ะ ไม่ต้องจับกันแล้วเอ้า เลิก ได้มันน่าจะมันนะแต่ผมเล่นไม่เป็นนะ มาเวล มาเป็นไอรอนแมนมันเนี่ย มาเวลออดีซี อะ อะไร นี่ด่านอะไรของมึงนี้ ให้เลือกระหว่างมาเวลครับไม่ได้เรื่องนะมาอีกด่านหนึ่งอีกด่านหนึ่งคิว คิวเดม เยี่ยมมาคิวเดมโอ้โห นี่มันมีด่านให้กูประจนภัยเพียบเลยอี เยียนี่แม่งสองดาบโอ้ โอ้ หอกแม่งทิ่มหัว โอ้ยนี่แม่งลุงมันจะกระตุกตายแบบลูกแม่งเก่งแกว่งแขนสบายอะทิ่มตูดทิ่มตูด โอ้ซันต้านี่ก็รอแดกแหละมามาใหม่ อ่า ไม่ได้แดกกูหรอกครับ อ่ะลุง โอ้ ขออีกรอบดิ กูไม่เล่นเอาเอาอีกรอบเอาอีกรอบเดี๋ยวจะหาว่างงแงครับ มันก็ไม่ต่างอะไรเก่าผมใส่เราเล่นกากไป ยกล้อแม่ง ลูกลูกลูกแม่งหัวฟาดพื้นไปแล้ว อย่า อาจจะ ไม่เอาแล้วผมเลิกเลยครับ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับบายแจ้ยูฮู
And there's no guarantee that this will be easy. It's not a miracle you need. Believe me. Now I'm no angel, I'm just.